สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า วันนี้มาพ้อกับ Kru Jai ใจดีนะจ๊ะ Kru Jai ใจดีสิมาหัดเฮ็ดปอเปี๊ยะนะจ๊ะ ปอเปี๊ยะทอดนะจ๊ะ อันนี้ Kru Jai ก็หัดห่อแหม <laughs> หัดห่อปอเปี๊ยะจ้ะ หัดห่อปอเปี๊ยะมันบ่ทันได้ท่อกันนะจ๊ะ มันอันน้อยอันใหญ่อยู่จ้ะ แต่ว่า Kru Jai ก็พยายามหัดนะจ๊ะ พยายามเรียนรู้เนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเป็นกำลังใจ Kru Jai อันนิดเดียวก็มีจ้ะ จ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ Kru Jai หัดห่อปอเปี๊ยะแหมจ้ะ ห่อปอเปี๊ยะ Kru Jai ก็สิเอาแผ่นแห้งๆนี่นะ ใส่น้ำจั่งซี้นะจ้ะ หัดเฮ็ดเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ มาหัดเฮ็ดนำกัน หัดเฮ็ดนำ Kru Jai หัดเฮ็ดนำ Kru Jai จ้ะ อัน Kru Jai ก็สิเอามาวางใส่เขียง แล้วก็เอาไส้ใส่จ้ะ เอาไส้ที่ผัดไว้นี่ใส่ ถามว่ามันงามไป มันก็บ่ทันได้งามเพอร์เฟกต์ดอกจ้ะ แต่ว่าเฮาก็หัดเอาเนาะ Kru Jai ก็หัดเอานี่แหละจ้ะ ค่อยๆหัดอยู่นี่แหละจ้ะ ขนาดซ้อมมาแล้วเด้นี่ ซ้อมมาแล้วมันยังบ่ทันได้งามอยู่จ้ะ อันนี้ก็ล้างมือแล้วล่ะเนาะ เดี๋ยวก็เอาไปทอดอยู่ สั่งทอดมาจ้ะ อันนี้ Kru Jai ก็พยายามห่อนะจ้ะเพื่อนๆจ้า พยายามห่อให้มันงามแหมจ้ะ มันก็บ่ทันได้งามดอกจ้ะ แต่ว่าก็มีความพยายามเนาะ มีความพยายามที่สิเฮ็ดนะจ้ะ โอ้ ขาดไปแล้วพี่น้องเอ้ย เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาจั่งซี้นะจ้ะ พับขึ้นมาจั่งซี้ พับขึ้นมาจั่งซี้นะจ้ะ เฮ็ดผิดก็บ่เป็นหยังนะจ้ะ เฮ็ดผิดก็เป็นครูคือเก่า <laughs> ผิดก็เป็นครูนั่นล่ะ เพราะ Kru Jai เฮ็ดผิดนะจ๊ะ หมุน หมุนเข้าไปนะจ๊ะ พยายามสิให้มันแน่น มันก็บ่ทันได้แน่นดอกจ้ะ เดี๋ยวมันก็แน่นเนาะจ้ะเนาะ หัดไปนี่นะจ๊ะ เนี่ย มันก็เป็นปอเปี๊ยะอยู่นะจ๊ะพี่น้องจ๋า หัดงามอยู่จ้ะ งามอยู่ น่ะ ใกล้ส่ำกันแล้ว ส่ำกันแล้ว ชำนาญขึ้นเรื่อยๆ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง เนี่ย หม่องนี้ส่ำกันแล้ว แต่ว่าอันนี้คือที่ Kru Jai เฮ็ดก่อนจ้ะ เห็นบ่ค่ะ คันเฮาหัดนะ มันก็เป็นนะจ้ะ เฮาก็หัดไป ค่อยๆหัดไป เดี๋ยว Kru Jai ก็สิเป็นเชฟมือหนึ่งของโลกพุ้นเด้ บาดคัน Kru Jai หัดแล้วดูๆ อุ้ย เสิร์ฟจังอาหาร สวยด้วยนะ กำลังหัดห่อปอเปี๊ยะอยู่ ลูกเอาอันข้าวเหนียวบักม่วงมาเสิร์ฟ บุ้ย งามคัก สีน้ำเงิน สีน้ำเงินจากดอกอัญชันนะจ๊ะ หอม หอมอร่อยมาก โอ้ ช้อนคือสองอัน <laughs> ตาบ่ดี ช้อนสองอัน ลูกเอาช้อนสองอันมาให้ก็กินมันสองอันนะพี่น้องจ้ะ นี่ไหมพี่น้อง มา มากินอันข้าวเหนียวบักม่วงนำกัน ข้าวเหนียวบักม่วงนำ Kru Jai บ่แล้วดอกปอเปี๊ยะ กินก่อน หอมหอม จ้า เพื่อนๆ จ๋า ตัวนี้จะเป็นแผ่นปอเปี๊ยะที่ทำจากข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ อันนี้ก็จะออกสีแดงๆ สีน้ำตาลนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ใจซื้อมาสองอย่าง คือแบบสีขาวกับแบบที่ทำจากข้าวไรซ์เบอร์รี่นี่นะคะ ก็ใส่ ค่อยๆ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ก็ห่อง่ายอยู่นะคะ ถือว่าง่ายอยู่นะ ครั้งแรกที่ทำนะคะ เนี่ยค่ะ หมุนเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ หมุนเข้าไป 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 แล้วก็พับเข้ามา พับเข้ามา อันนี้ก็จะแตกต่างนะคะ แป้งตัวนี้จะแตกต่างจากแป้งสีขาว เพราะแป้งสีขาวเราจุ่ม จุ่ม จุ่มลงไปแล้วเราเอาขึ้นเลย ก็จะอ่อน แต่แป้งสีนี้เราจุ่มลงไปแล้วเราเอาขึ้นเลย จะยังรู้สึกว่าแข็งๆ อยู่ค่ะ อันนี้คือความแตกต่างระหว่างแผ่นแป้งที่ทำจากข้าวไรซ์เบอร์รี่กับแผ่นแป้งที่ทำที่สีขาวธรรมดาแบบนี้ค่ะ อันนี้คือแผ่นแป้งที่ทำจากข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ เพื่อนๆ จ๋า อันนี้แผ่นแป้งที่ธรรมดาสีขาวอะค่ะ แผ่นปอเปี๊ยะ แล้วก็ เดี๋ยววันนี้นี่นะคะ แผ่นไรซ์เบอร์รี่ แผ่นที่ทำจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ Kru Jai ลองทดลองแช่จุ่มแล้วเอาขึ้นเลยอะ จุ่มแล้วเอาขึ้นเลย ก็จะแข็งหน่อย ดังนั้น Kru Jai จึงจุ่มสองรอบนะคะ เพื่อให้เขาอ่อน จุ่มสองรอบเพื่อให้เขาอ่อน เป็นแป้งที่อ่อน อ่อนลงไปนิดนึงนะคะ ก็ห่อเหมือนเดิมนะคะ ห่อเหมือนเดิม จ้า เพื่อนๆ จ๋า นี่ Kru Jai ห่อแล้วแล้วจ้ะ ห่อแล้วแล้ว ได้หลายหลายนะ อันนี้จะเป็นแป้งที่ทำจากข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ แผ่นแป้งที่ทำจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ เนี่ยค่ะ ก็จะออกสีแดงๆ สีม่วงๆ นะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ จ๋า เดี๋ยว Kru Jai ก็จะเอาไปทอดนะคะ นี่ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ก็จะเป็นสีนี้ แล้วก็สีขาวค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋า ก็โอเคอยู่นะคะ สำหรับครั้งแรกที่เราหัดทำอะค่ะ แล้ว Kru Jai ก็จะเอาไปทอดนะคะ ไปทอด สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋า Kru Jai สิมาทอดปอเปี๊ยะที่ Kru Jai เฮ็ดนะจ๊ะเนี่ย เดี๋ยว Kru Jai สิทอดสีขาวก่อนนะจ๊ะ ทอดอันที่สีขาวก่อนนะจ๊ะที่ Kru Jai ทดลองทอดไปซีมก่อนจ้ะ มันสิแซ่บบ่ ก็งามอยู่นะจ๊ะนี่แหม Kru Jai ว่า Kru Jai ก็ห่องามอยู่นะ มันก็เป็นคือปอเปี๊ยะที่เขาขายแหมจ้ะ รับรองความอร่อย เพราะว่าลูกสาวผัดใส่ให้จ้ะ ผัดไอ้ใส่ปอเปี๊ยะให้ เดี๋ยวทอดสีแดงทีหลังนะจ๊ะ อันนี้เป็นไรซ์เบอร์รี่นะจ๊ะ แต่เบิ่งว่าสีอีหยังสีแซ่บ สีแดงหรือสีขาวจะอร่อย รอดูว่าสีอะไรจะอร่อย เริ่มทอดก็เริ่มหา จะหาตะหลิว ไม่มีค่ะ ไม่รู้ ตะหลิว กระชอน กระชอนเพื่อนจ๋า หากระชอนไม่ใช่หาตะหลิว หาตัวเนี้ยค่ะ น้ำมันนี่เป็นน้ำมันมะพร้าวอะค่ะเพื่อนๆจ๋า ตัวเนี้ยเป็นน้ำมันมะพร้าว มันก็เลยจะออกเป็นฟองๆอย่างนี้นิดนึง รอลุ้น รอลุ้นค่ะเพื่อนๆจ๋า รอลุ้น โอ้ โอ้ย สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ จ้า เพื่อนๆ ผู้น่ารักของ Kru Jai เนี่ย Kru Jai เฮ็ดแล้วแล้วแหมจ้ะ ปอเปี๊ยะทอด อุ้ย อร่อยลืมโลกเลยจ้ะ กรอบมากจ้ะ แล้วก็อร่อย ที่เห็นมันเป็นสีจั่งซี้ เพราะว่า Kru Jai ใส่กะหล่ำม่วงนะจ๊ะ กะหล่ำปลีที่มันเป็นสีม่วง เพราะว่า Kru Jai ไปอ่านมาบอกว่าสีม่วงมันบำรุงหัวใจพะนะ Kru Jai ก็เลยใส่กะหล่ำม่วงแทนกะหล่ำขาวนะจ๊ะ แล้วก็แป้งที่ Kru Jai ใส่นะจ๊ะ สิมีแป้งสีขาวกับแป้งสี แป้งไรซ์เบอร์รี่แหมจ้ะ ที่ทำจากข้าวไรซ์เบอร์รี่จ้ะ นี่นะจ๊ะ ปอเปี๊ยะ มีทั้งปอเปี๊ยะดำแล้วก็ปอเปี๊ยะขาวเด้อพี่น้องจ้ะ นี่อันนี้งามอยู่จ้ะ อันสีขาวนี่ห่องามอยู่จ้ะ นี่แหม ห่องามอยู่จ้ะ ห่องามอยู่จ้ะ ไม่แม่นอันงามๆ นี่ลูกห่อ อันสีแดงบ่งามจ้ะ <laughs> อันสีแดงเวลาทอดออกมาแล้วแป้งสีแดงอ่ะ มันสิพองกว่าแป้งสีขาวนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ แต่ว่ามันสิกรอบหอมกว่ากันนะจ๊ะ แป้งสีแดงนี่สิหอมกรอบมากเลยจ้ะ อันนี้ Kru Jai สิกินให้เบิ่ง มันก็ฮ้อนเนาะจ้ะ มันก็ฮ้อน มันกินบ่ทันได้นะจ๊ะ มันฮ้อนอยู่แหมจ้ะ <laughs> มันฮ้อนอยู่แหมจ้ะ แต่ว่ามันกรอบเนี่ยจ้ะ เพื่อนๆ เบิ่งนะจ๊ะ มันกรอบนะจ๊ะ อุ้ย ภูมิอกภูมิใจจ้ะ ครั้งแรกในชีวิตที่เฮ็ดก็เป็นปอเปี๊ยะอยู่แหมจ้ะ อร่อยจ้ะ เพราะว่าลูกเพิ่นผัดไส้ให้ Kru Jai ห่อซื่อๆ <laughs> ภูมิอกภูมิใจนะ มาจ้ะเพื่อนๆ จ้า มากินนำกัน กินบ่หมดดอกจ้ะ เดี๋ยวสิไปแบ่งเพื่อนๆ นำ จ้า เพื่อนๆ จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่มาเบิ่ง Kru Jai มากด Subscribe กดไลค์ให้ Kru Jai แหน่เด้อจ้า พี่น้องจ้า Kru Jai เฮ็ดกับข้าวบ่เก่งนะจ้า เฮ็ดกับข้าวบ่เก่ง เฮ็ดกับข้าวบ่เป็น ก็ได้กำลังแรงใจจากเพื่อนๆ นี่ล่ะจ้า แต่ว่า Kru Jai มักอยู่นะจ้า มักเฮ็ด มักเฮ็ดอยู่จ้า มีความสุข มันก็ผ่อนคลายเนาะ ผ่อนคลาย รีแลกซ์ ในเวลาที่เฮาเครียดๆ หรือเฮาเลิกงานจั่งซี้นะ Kru Jai มักเฮ็ดอยู่จ้า เพื่อนๆ จ๋า เป็นกำลังใจให้ Kru Jai แหน่เด้อจ้า ให้ Kru Jai มีกำลังใจในการเฮ็ด ในการฝึกเฮ็ดต่อไปแหมจ้า เพื่อนๆ จ๋า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า Kru Jai ฮักซุคนเด้อค่ะ ฮักซุคน ขอบคุณหลายๆ จ้า เพื่อนๆ จ๋า ขอให้เพื่อนๆ โชคดีเด้อจ้า พ้อ Kru Jai ใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า